น้องโอ๊ต ตื่นได้แล้วครับ ตื่นได้แล้ว
ทำไมพี่ตื่นเช้าจังอะ
ก็พี่เอาโจ๊กมาให้กินตอนเช้าไง จะได้สดชื่น
เฮ้ย คิ้วพี่ไปโดนอะไรมาเอาสาหร่ายมาแปะคิ้วทำไมอะ เมื่อคืนคิ้วพี่ไม่ได้เข้มขนาดนี้นี่หว่า
ร้านเหล้ามันมืดอ่ะ โอ๊ตคงไม่เห็นหน้าพี่ชัดๆไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวรีบกินข้าว ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวพี่พาไปดูหนัง
ไม่ไป ไม่ไม่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะไม่ว่าง
เอ้า ไม่ว่างเหรอไปเดินเล่นกันหน่อยไหม
ไม่ไปอยากกลับบ้าน อย่าบอกนะว่าพี่จะจริงจังกับผมอะ
เอ้าก็ใช่สิก็ ก็มีอะไรกันแล้วไง
เราแค่ลองมีอะไรกันเฉยๆพี่ พี่ก็อยากลองมีอะไรกับผู้ชาย ผมเองก็อยากลองเหมือนกัน
โอ๊ตหมายความว่าไงอ่ะ โอ๊ต
ใครจะคิดอะไรกับพี่วะ
เอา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 
เราพี่อย่าบอกใครนะว่า พี่พี่มีอะไรกับผมอะ
เอา ทำไมอ่ะ
พี่ยังไม่รู้ตัวเหรอ โอ้โหลูกผมบอกมา คิ้วนึกว่ายักษ์ในตะเกียงบ้าหรือเปล่า
ยักษ์ในเกียงเหรอวะ ก็ใช่สิ คิ้วกูมันประหลาด ต่อไปเนี้ย กูจะไป up คิ้วใหม่ up skill ไอ้เทพกูจะล่อแม่งให้หมดทั้งโลกเลยล่อให้หมดทั้งโลกล่อให้หมดทั้งโลกเลยเฮ้ยแมท ฟิง บูส มึงต้องมีคิ้วคิ้วที่แปลว่าดกคิ้ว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  up skill ก่อน